ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล เอาของหลวงไปใช้ส่วนตัว จึงถูกปลดออกจากเลขานุการสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือสภาองค์การบริหารส่วนตำบล สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมได้นำเอาแนวคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อรยี่สิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาพูดคุยกันในประเด็นที่ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ย ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเลขานุการสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และต่อมาเนี่ยถูกประธานสภามีคำสั่งให้พ้นจากตำแหน่ง เนื่องจากว่าเอาของหลวงไปใช้ส่วนตัวนะครับ ทีนี้ วิธีการปลดออกจากตำแหน่งจากตำแหน่งเนี่ยเขาทำอย่างไรนะครับ ในประเด็น คำถามก็คือว่ากรณีสภาอบตเนี่ยเขาได้มีมติให้ปลัดอบตซึ่งได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเลขานุการสภาอีกตำแหน่งหนึ่งเนี่ย พ้นจากตำแหน่งเลขานุการก็เนื่องมาจากว่าประพฤติตนเนี่ยไม่เหมาะสมต่อหน้าที่นำเอาทรัพย์สินของทางราชการไปใช้ส่วนตัว ต่อมาประธานสภา องค์การบริหารส่วนตำบลก็ได้มีคำสั่งให้ปลัด พ้นจากตำแหน่งเลขานุการสภา คำสั่งดังกล่าวเนี่ย อาจจะชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ เนื่องจากว่าไม่ได้มีกฎหมายใดกำหนดวิธีการในการให้เลขานุการสภาเนี่ยพ้นจากตำแหน่งเอาไว้นะครับ ตรงนี้เป็นฉบับเดิมนะครับ ฉบับเดิมที่ยังไม่ได้แก้ไข ทีนี้ในระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีการ ว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กำหนดให้เลือกการเลือกสภาการเลือกเลขานุการสภาท้องถิ่นเนี่ยให้นำเอาวิธีการเลือกประธานสภามาใช้บังคับโดยอนุโลม ดังนั้น กรณีไม่มีระเบียบกำหนดไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงหรือการให้พ้นจากตำแหน่งเลขานุการสภาท้องถิ่นต้องดำเนินการอย่างไร ก็จึงต้องนำเอาวิธีการในการแต่งตั้งเลขานุการมาใช้ กับกรณีให้พ้นจากตำแหน่งโดยอนุโลม เมื่อข้อเท็จจริงปรากฏว่าสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล เสนอขอถอดถอนให้ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลพ้นจากตำแหน่งเลขานุการสภาอบต.ได้พิจารณาแล้วเนี่ยโดยมีมติ ด้วยเสียงข้างมากให้ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลพ้นจากตำแหน่ง เลขานุการ มติดังกล่าวจึงชอบด้วยกฎหมายนะครับและคำสั่งให้พ้นจากตำแหน่งก็จึงชอบชอบด้วยกฎหมายเช่นกัน เพราะฉะนั้นกรณีนี้นะครับประเด็นแรกก็คือ เลขานุการเนี่ยเอาของ ของหลวงเนี่ยของทางราชการไปใช้ส่วนตัวนี่คือประเด็นนะครับที่เขาจะพ้นสั่งให้พ้นจากตำแหน่งทีนี้การจะให้พ้นจากตำแหน่งระเบียบกฎหมายไม่ได้กำหนดไว้ กำหนดไว้เฉพาะในเรื่องของที่มานะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้มติของสภา ในการให้ปลัดเนี่ยพ้นจากตำแหน่งจึงจะชอบด้วยกฎหมายนะครับ ตรงนี้ก็เป็น แนวคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อร ยี่สิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า